สวัสดีค่ะทุกท่าน แม่หมอดวงดีพาโชคขอต้อนรับเข้าสู่คำทำนายดวงประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ตรงกับวันพุธขึ้น 3 ค่ำเดือน 4 ปีมะโรง วันนี้เป็นวันพุธพลังของวันส่งผลให้หลายราศีต้องใช้ไหวพริบ และการสื่อสารเป็นสำคัญบางราศีมีโอกาสดีเรื่องการงาน และการเงินแต่บางราศีต้องระวังเรื่องอารมณ์และการตัดสินใจ ดวง 12 ราศีประจำวันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ราศีเมษ 21 มีนาคมถึง 19 เมษายน การงานงานที่ต้องใช้การติดต่อสื่อสาร จะได้รับผลตอบรับที่ดี การเงินรายจ่ายเพิ่มขึ้นควรวางแผนการใช้เงินให้รอบคอบ ความรักคนโสด มีโอกาสเจอคนถูกใจคนมีคู่ควรลดความใจร้อน ราศีพฤษภ 20 เมษายนถึง 20 พฤษภาคม การงานมีโอกาสดีในเรื่องงาน อาจได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ การเงินรายรับดีขึ้นมีโอกาสได้เงินจากงานพิเศษ ความรักคนโสดเสน่ห์แรง มีคนเข้ามาสนใจคนมีคู่ควรให้เวลากันมากขึ้น ราศีเมถุน 21 พฤษภาคมถึง 20 มิถุนายน การงานงานเกี่ยวกับการเจรจาต่อรอง และสื่อสารจะไปได้ดี การเงินรายได้เสริมมีเข้ามาแต่ก็มีรายจ่ายที่ต้องบริหารให้ดี ความรักคนโสด อาจมีคนเข้ามาคุย แต่ต้องดูให้แน่ใจคนมีคู่ต้องใส่ใจกันมากขึ้น ราศีกรกฎ 21 มิถุนายนถึง 22 กรกฎาคม การงานมีโอกาสได้งานใหม่หรือได้รับโปรเจกต์สำคัญ การเงินรายรับมั่นคง แต่ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนเสี่ยงๆ ความรักคนโสดยังต้องรอจังหวะที่เหมาะสมคนมีคู่ต้องหาเวลาให้กัน ราศีสิงห์ 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหาคม การงานงานที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ หรือการตลาดออนไลน์จะไปได้ดี การเงินมีโชคลาภเล็กๆ หรือได้เงินจากงานพิเศษ ความรักคนโสด มีโอกาสเจอคนที่ใช่จากงานคนมีคู่ควรหลีกเลี่ยงปัญหาการเข้าใจผิด ราศีกันย์ 23 สิงหาคมถึง 22 กันยายน การงานต้องใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ การเงินรายจ่ายเพิ่มขึ้น แต่ยังสามารถจัดการได้ ความรักคนโสด มีโอกาสพบรักใหม่คนมีคู่ต้องลดความคาดหวัง และเข้าใจกันให้มากขึ้น ราศีตุล 23 กันยายนถึง 22 ตุลาคม การงานงานที่เกี่ยวกับการเจรจาหรือต่อรองจะมีผลสำเร็จที่ดี การเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวควรบริหารให้ดี ความรักคนโสดมีโอกาสได้พบคนถูกใจคนมีคู่ต้องปรับตัวเข้าหากัน ราศีพิจิก 23 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายน การงานมีงานเร่งด่วนเข้ามาต้องบริหารเวลาให้ดี การเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้าน หรือรถควรระวังการใช้เงิน ความรักคนโสด มีโอกาสพบคนที่เข้ากันได้คนมีคู่ต้องให้เวลากันมากขึ้น ราศีธนู 22 พฤศจิกายน ถึง 21 ธันวาคม การงานงานที่ต้องเดินทางหรือติดต่อกับคนต่างถิ่นจะไปได้ดี การเงินมีรายได้จากงานเสริมหรือโชคลาภเล็กๆ ความรักคนโสด มีโอกาสเจอคนใหม่จากการเดินทางคนมีคู่ต้องสร้างความเข้าใจ ราศีมังกร 22 ธันวาคม ถึง 19 มกราคม การงานมีโอกาสก้าวหน้าในงาน หรือได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ การเงินรายรับดี แต่ต้องระวังรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ ความรักคนโสด อาจมีคนเข้ามาสนใจคนมีคู่ต้องพูดคุยกันให้มากขึ้น ราศีกุม 20 มกราคม ถึง 18 กุมภาพันธ์ การงานงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือโซเชียลมีเดียจะโดดเด่น การเงินมีโอกาสได้กำไรจากการลงทุนหรือได้เงินพิเศษ ความรักคนโสดอาจพบรักจากการทำงานคนมีคู่ควรหาเวลาให้กันมากขึ้น ราศีมีน 19 กุมภาพันธ์ ถึง 20 มีนาคม การงานงานที่ต้องใช้ไอเดียหรือความคิดสร้างสรรค์จะไปได้ดี การเงินมีโชคลาภเล็กๆ หรือได้เงินจากช่องทางพิเศษ ความรักคนโสด มีโอกาสพบคนที่ถูกใจจากการทำกิจกรรมใหม่ๆ คนมีคู่ต้องเสริมความมั่นคงในความสัมพันธ์ ดวงสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วัน คนเกิดวันอาทิตย์ การงานก้าวหน้ามีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งการเงินมีโชคลาภเล็กๆ คนเกิดวันจันทร์ งานเกี่ยวกับการสื่อสารและการตลาดจะประสบความสำเร็จการเงินมั่นคงขึ้น คนเกิดวันอังคาร งานมีการเปลี่ยนแปลงต้องใช้ไหวพริบการเงินมีรายจ่ายเยอะต้องบริหารให้ดี คนเกิดวันพุธ งานต้องใช้ความละเอียดรอบคอบการเงินมีโอกาสได้เงินจากแหล่งใหม่ คนเกิดวันพฤหัสบดี งานที่ต้องเดินทางจะมีความก้าวหน้าการเงินมีโชคจากการลงทุน คนเกิดวันศุกร์ งานที่เกี่ยวกับเจรจาต่อรองจะไปได้ดีการเงินเริ่มดีขึ้นมีโอกาสได้เงินก้อน คนเกิดวันเสาร์ งานต้องใช้ความพยายามมากขึ้นควรวางแผนให้ดีการเงินต้องระวังรายจ่ายฟุ่มเฟือย สรุป วันนี้เป็นวันที่ต้องใช้ไหวพริบ และความรอบคอบหลายราศีมีโอกาสประสบความสำเร็จในงาน แต่บางราศีต้องระวังเรื่องการเงินและความสัมพันธ์ แนะนำให้เสริมดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง หรือช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อเสริมพลังบวก หากชอบคำพยากรณ์นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามดวงดีพาโชค เพื่อรับคำทำนายดวงแม่นๆทุกวัน